เรียนเชิญได้เนอในช่วงตอนเช้านี้นะครับ คนละสิบคนละสาวคนละร้อยสองร้อยเออเนอจะบูชาทราย ตังบนเนอหน้าศาลา อารมณ์ใจนะครับบูชาทรายนะครับ แต่กำลังทรัพย์กำลังศรัทธานะครับบูชาทรายตังบนนะครับ แต่ยอดทรัพย์ก็ดี แพเงินแพทองนะครับ แพเงินแพทองชุดละหนึ่งร้อยบาทนะครับในแต่ก่อนน้องเจนปล่อยแม่ถ้าแม่เข้ามา ในวัดแล้วจะเริ่มทำบุญกินตามกับครูบาเจ้าดอนของเรานะครับขอน้องเชิญได้นะครับตอนนี้นะครับที่เราได้ตาเตรียมหา ปล่อยแม่ได้เริ่มทำบุญกินตาม ฟังโตโตยทำบุญโตยออกฟังนะครับขอได้บุญได้กุศล นะครับที่ปล่อยแม่ที่ได้ทำบุญกินตามกับครูบาเจ้าอธิการสาวปี ที่ได้มาคิดมาสร้างมาแปลง โบราณสถานนั่ง พระราชดอยเงือกที่นี่นะครับนะขอน้องเชิญมีป้อยแม่นะครับเจ้า ตอนนี้ลงทานจะกินข้าวน้ำข้าวตอนวันนี้ลงทานเราก็เปิดท้องเป็นบางส่วนนะครับนะก็ขอเชิญ กินข้าวน้ำข้าวตอนได้นะครับ
โรงทานเขาไม่เก็บมาที่เขาโป๊ะ ขายม่วน
จะติดแผ่นเงินแผ่นทองนะครับแต่ก่อนน้องเรียนเชิญได้เด้อตอนนี้นะครับแผ่นเงินแผ่นทองที่จะติดติดทองปิวติดเจ้าฟ้านะครับก็ขอเชิญอีพ่ออีแม่นะครับ ที่บ่าวน้องสาวพระหลวงหลวง จะบูชา นะครับแผ่นทองปิวที่อาจจะได้เอาขึ้น ยกเจ้าฟ้า ขึ้นสู่หลังคาพระวิหารหลังใหญ่ที่นี่นะครับตอนนี้ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านทุกคนนะครับนำเนื้อตั้งอกตั้งใจ ออกจากบ้านจากจองมาแล้วที่จะมาร่วมทำบุญกับครูบาเจ้าดอยของเราก็ขอน้องเรียนเชิญได้เด้อตอนนี้นะครับ เป็นนะครับเป็นผ้าแพรผ้าทองผ้าเงิน แล้วก็บริจาคให้กับพ่อพ่อแม่ได้ทำบุญกินตามกับครูบาเจ้าของเรานะครับก็ขอน้องเรียนเชิญได้เด้อตรงนี้เนาะ หลังจากพระสงฆ์เจริญพระมนต์เรียบร้อยแล้วเวลาสิบเอ็ดโมง ก็จะได้ถวายพระทหารเพล แด่พระสงฆ์วิธีพระพระภิกษุสามเณร ที่เข้ามาใน อารามกองแก้วอาตัวพระธาตุดอยเงือกที่นี่จะได้ทำบุญกินตานตามกันนะครับแห่งชุดหนึ่งเวลาเที่ยงวัน อาจจะได้ทำพิธีชุด ยกเจ้าฟ้านะครับมีความสุขเหมือนกันนะครับนั้นก็ขอ เจ้านี่พ่อแม่ว่าตามหน้านะครับจะร่วมมาเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธานะครับที่นะครับก็ขออนุโมทนาขอบุญญาบารมีของครูบาเจ้าของเราเนาะ อาจงมาปกป้องกา ให้พ่อแม่เฝ้าป้านาอาจงมีแต่ความสุขความเจริญทุกมุ่งมาปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดนะครับ ก็ขอให้สมดังความปรารถนาทุกอย่างทุกประการที่ได้ทำบุญกินตามกับครูบาเจ้านี้นะครับ นับว่าเป็นโอกาสดีแล้วนะครับที่เราได้ทำบุญกินตามกับครูบาเจ้าเนาะ เป็นพระโมมีพระมีสมในการร่มเย็นเป็นสุขเทวบุตรเทวดาได้โหได้อ่านบอกพ่อ กับบรรดาอีพ่อแม่เนาะได้ทำบุญกินตามกับครูบาเจ้าของเรา มีครูบาเจ้าเอาวิสัยเก้าปีเพิ่งได้คิดได้สร้างได้แปลง ในวัด วาอารามที่นี้นะครับเราก็ได้มาพัฒนา ครูบาเจ้าดอนท่านพระครูสุนทรนาราการ ครูบาเจ้าดอนเจ้าคณะตำบลดอนทรายนะครับเป็นกองเป็นประธานในการก่อสร้าง วัดพระราชในนิกาที่นี่นะครับขออนุโมทนา เจอในพ่อแม่เนาะติดแผ่นทองเนาะ แผ่นทอง อาจารย์วัดจอดน้ำผิวนะครับก็ขอเรียนเชิญตัวเด้อได้กับมาแล้วมาแล้วคุณ มันยังจะมีเวลาได้สีแก้วนะครับเราจะได้ขึ้นสู่ เจ้าฟ้านะครับ ขอเดินอีกพ่อแม่พ่อลุงแม่ป้าอา คณะสตา สายกินสายบุญของครูบาเจ้าดอนของเราก็มีมาจากเชียงใหม่ จากลำพูนมาจากแม่ฮ่องสอนมาจากหลายที่หลายทางนะครับที่ร่วมทำบุญกิจการกับครูบาเจ้า ของเราก็ขอน้องเตรียมได้ด้วยตอนนี้เนาะผมมีเวลาที่จะได้ รับบุญกินตามจะแผ่ความแผ่เงินแผ่ทองบูชาเทียนนะครับเล่มละสามบาทนะครับเป็นน้ำมันของครูบา เครื่องหนึ่งห้าร้อยสิบบาทนะครับ แต่ว่าอีพ่ออีแม่ไปก็มาบูชาใจนะครับก็เชิญทางบนเลยเด้อ วันนี้ทางบนนะครับบูชาใจนะครับ บูชาเทียนนะครับข้างหอระฆังนะครับ บูชาเทียนข้างหอระฆังนะครับก็ขอน้องเรียนเชิญไปเด้อ บรรดาต้นกายเนาะในที่กำลังร่วมทำบุญกินตามกับครูบาเจ้าของเรานะครับแต่ว่าบรรดาอีพ่ออีแม่จะติด เท้าลอยฟ้ามาเป็นงานนะครับแล้วก็ขอน้องเรียนเชิญได้เด้อตอนนี้นะครับ จะเป็นแม่นางพระทองแล้วก็จะเป็น จะฟ้อนลอยฟ้าก็ขอน้องเรียนเชิญติดแเงินแผ่นทองนะครับ วัดของเราครับผม ก็ขอเรียนเชิญที่พ่อแม่เตรียมถวายพระธาตุดอกไม้เนาะที่อาจจะได้ร่วมทำบุญ เป็นแผ่นเงินแผ่นทองนะครับน้องเต็มได้เด้อตอนนี้เนาะ ครูบาเจ้าของเราเป็น พระเศรษฐีนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับผมมีแล้วเด้อปัจจัยปัจจัยพระเศรษฐีเดียวจะได้เข้าสู่ บน เออหลังคาพระวิหารหลังไม้นะครับหมดแล้วหมดแล้วถ้าจะมาบูชาไม่หนึ่งถ้าขายขึ้นแล้วก็บ่มีแล้วเด้อบูชาเนาะรับบูชานะครับฝ่ายเปียกกคอย นะครับนั้นก็ขอเชิญอีพ่ออีแม่พ่อลงนาป้าอาพ่อน้อยพ่อหนานะครับที่จะร่วมทำบุญกินตาน กับครูบาเจ้าดอนของเรานะครับขอขอเรียนเชิญได้เด้อตอนนี้เนาะ เอาต่อปล่อยโอกาสให้กับปีพ่อแม่หลังจากกินข้าวน้ำข้าวตอน ที่ลงทานเงินหมื่นสามล้านแล้วดอกไม้มาที่ลงทานนะครับ ทำบุญกิจการกับครูบาเจ้าดอนของเรานะครับวันนี้ การทำบุญยกเจ้าฟ้า หลังจากเสร็จพิธีการที่ตำบลแล้วจะมีการทำบุญยกยอดจอดนะครับวันพรุ่งนี้ก็เป็นพระเป็นคนตองหลวงเนาะ นะครับนี้ก็ขอเชิญอีพ่อแม่ได้ยินเสียง ประชาสัมพันธ์นี้ก็ขอเชิญชวนตัวไว้นะครับ มันยังไงเอานะครับเนาะ ครับ ร่วมทำบุญกับครูบาเจ้าของเราเนาะเป็น อาจัดเงินจัดทองนะครับ หกพันบาทเราเจ็ดครับทีนี้ก็ขออนุโมทนา เป็น จัดเงินจัดทองนะครับที่เราจะได้ ยกขึ้นสู่ หลังคาพระวิหารหลังใหม่ที่นี่นะครับตรงนั้น อีพ่ออีแม่พ่อลงนาป้า ร่วมทำบุญกินตามกับครูบาเจ้าของเรา เพื่อจะได้ ส่งน้ำพระธาตุเจ้าเจดีย์ของเราครบรอบเป็นปีหนึ่งในวันนี้นะครับ พระสงฆ์เจริญแล้วเวลาสิบเอ็ดโมง ตอนนี้ พิธีทำบุญสร้างพระวิหารตัว สำหรับท่านใดเนาะพ่อแม่พี่น้องอยากจะร่วมทำบุญ ติดทองคำเปลวยอดฉัตรโค้งสุดท้ายแล้วนะครับยี่สิบบาทนะครับยี่สิบบาท ร่วมทำบุญ ทองคำเปลวยี่สิบบาท ติดยอดฉัตรนะครับที่เราจะได้ อัญเชิญประดิษฐานบนหลังคาพระวิหาร น้อมเชิญเจริญพรเนอะโค้งสุดท้ายแล้วเนาะ ได้สละจตุปัจจัยคนละสามบาท อ่านี่เด้อเจิญเด้อพ่อเด้อคนละสามบาทเด้อโยมแม่เด้อ หรือว่าจะบูชาผ้า ผ้าผ้าเกศสีเป็นผ้าประจำวันเกิด เพื่อความสว่างไสวกับชีวิตกับครอบครัว กับตัวเองก็ดี เพื่อมันได้เงินได้ทองบอกว่าจะทำการทำงาน ท่านก็จะได้ทองคำเปลวไปติดที่ยอดฉัตร ความอธิษฐานนั้นก็แล้วแต่อธิษฐานใครอธิษฐานมัน เพราะว่าในโซเจ้าก็ เชิญ ทำพิธียกยอดฉัตรไปยังด้านบนพระวิหาร ของวัดพระธาตุดอยเงือก เพื่อประดิษฐานไว้บนพระวิหาร ประดับประดา บุญบาร